สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับสาระดีๆ ในช่อง Ed Wood Farm by กรณิศนะคะ วันนี้ก็เราอยากจะมาแนะนำเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราใช้กับอินทผลัมตั้งแต่การเริ่มต้นเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึง ต้นกล้าที่เราเข้ามาปุ๊บนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือปุ๋ยใช่ไหมคะ ปุ๋ยตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยตัวเดียวกับทาง Lab DPD ใช้อยู่นะคะ แล้วก็ได้รับการแนะนำจาก Lab DPD ประเทศอังกฤษนะคะ ตัวนี้นะคะธาตุอาหารหลักที่เราจะใช้ก็คือธาตุ NPK นะคะ 20 10 20 นะคะ ตามนี้นะคะ 20 10 20 สำหรับต้นกล้าต้นเล็กนะคะ เป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำนะคะ 1 กิโลนะคะ 1 กิโลต่อน้ำ200 ลิตรนะคะ ต่อน้ำ200 ลิตร เพราะฉะนั้นถ้าใช้กับต้นเล็กก็แค่จากผสมน้ำแล้ว 200 ลิตรเนี่ยนะคะ ก็ลดน้ำพอชุ่มนะคะ ก็กะเอานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มี 9 ต้น 10 ต้น 20 ต้นหรือ 50 ต้นนะคะ ถุงเดียว 1 กิโลเนี่ยก็ใช้ได้นานมากๆนะคะ ประหยัดกว่าปุ๋ยทั่วๆไปในท้องตลาดและที่สำคัญนะคะ ปุ๋ยคุณภาพจากอเมริกาโดยตรงนะคะ เป็นปุ๋ย GROW MORE นะคะ มีจำหน่ายที่อีทเจ้าเดียวในประเทศไทย เพราะเรานำเข้ามาเพื่อที่จะอนุบาลต้นกล้าที่เรารับฝากจากเกษตรกรที่เราเลี้ยงไว้ให้นะคะ นี่คือปุ๋ยที่เราใช้นะคะ เป็นปุ๋ยอย่างดีในการดูแลต้นกล้า เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่มารับต้นกล้าจาก Ed Wood Farm จะไม่ผิดหวังเลยนะคะ ต้นกล้าเราจะอวบใหญ่สวยแข็งแรง และเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ นี่คือปุ๋ยที่เราใช้ในเบื้องต้นนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะก็สั่งมาได้นะคะที่ 095-545-4028 หรือหมายเลขข้างล่างนี้นะคะ ปุ๋ย GROW MORE สูตร 20 10 20 นะคะ 1 กิโลนะคะ ถุงนี้เป็นถุง 1 กิโลในราคา 250 บาทนะคะ กิโลละ 250 บาท 1 ถุงก็ 1 กิโลพอดี ใช้ได้นานมากๆนะคะ 1 กิโลต่อน้ำ200 ลิตรนะคะ อย่าลืมนะคะสนใจก็ทักมาได้ฝากเบอร์โทรมานะคะ เราพร้อมที่จะ ตอบคำถามนะคะ แล้วก็ส่งไปให้ท่านนะคะ